โหมืดนะเนี่ย มืดเกิน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel pingsquare นะคะ แล้วก็ที่ทุกคนเห็นข้างหลังเนี่ย แปลกตาไปก็ปิ๊งเหินกำแพงค่ะ วันนี้ปิ๊งก็จะมาทำความรู้จักทุกคนให้มากไม่สิ ทุกคนจะก็จะได้มาทำความรู้จักปิ๊ง วันนี้ปิ๊งก็จะมาบอก ยี่สิบ facts about ปิ๊งนะคะ จริงๆปิ๊งก็ไม่ค่อยชอบทำคลิปแบบ sit down talk เท่าไหร่รู้สึกมันน่าเบื่อมากเลย แต่ว่าจะพยายามทำให้คลิปนี้มันแบบ เร็วที่สุดแล้วกันนะ ปิ๊งแบ่ง ยี่สิบ fact ออกเป็นทั้งหมด สี่ หัวข้อนะคะ มาเริ่มที่ general กันก่อนนะคะ ก็ปิ๊งชื่อนันพัฒน์เจียมอนุกูลกิจนะคะ ชื่อเล่นชื่อปิ๊งปิ๊ง แต่ว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเรียกว่าปิ๊ง รวมถึงตัวปิ๊งเองก็เรียกว่าปิ๊งนะคะ ชื่อภาษาไทยปิ๊งสะกดแบบนี้นะคะ ทุกคน ขอใหญ่ค่ะ แบบนี้นะคะ ปิ๊งโดนสะกดว่าแบบปิงปิงพิงพิง ปิ้งปิ้งมาเยอะมากโดยเฉพาะคำว่าปิงปิงแต่ว่าภาษาไทยปิงไม่ค่อย trigger เท่าไหร่ ภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคน ชื่อปิงสะกดได้ทั้งหมดสองแบบนะคะ คือแบบนี้กับแบบนี้ ขอร้องนะ คือถ้ามี hyphen ขอให้ตัว P ตัวที่สองเป็นตัวใหญ่ ถ้าไม่มีก็ขอให้มันเป็นตัวเล็กนะคะ
That's easy.
ข้อที่สองนะคะ ปิ๊งอายุ สิบห้า ปีนะคะ ปิ๊งเกิดวันที่ แปด เดือน แปด สองห้าสี่แปด ไปบวกลบเลขกันเองนะคะ ข้อสามนะคะ ครอบครัวของปิ๊งก็จะมีทั้งคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณ คุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็พี่ชายนะคะ ซึ่งจริงๆ ค่อนข้างจะสนิทกันมาก คือสนิทกันแบบไม่ได้พูดค้าขาขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ครอบครัวที่อยู่ด้วยกันจริงๆที่คอนโดก็จะมีแค่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายนะคะ แล้วก็ปิ๊งนั่นแหละค่ะ พี่ชายกับปิ๊งอายุต่างกันหนึ่งปีนะคะ ปิ๊งเรียกมันว่าโป <laughs> คือเราสนิทกันมากนั่นแหละเราสนิทกันมาก ที่ปิ๊งนับว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของปิ๊งเอง คือมีสองตัวนะคะ คือหมาทั้งคู่ ตัวหนึ่งเป็นพันธุ์อเมริกันบูลลี่นะคะ ชื่อดูดน้องหกเดือนแล้ว แล้วก็อีกตัวนึงเป็นคอกี้ชื่อโทบี้นะคะ โทบี้อายุประมาณสี่เดือนได้ประมาณนั้น ข้อห้านะคะ ปิ๊งเรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน หรือว่าสาธิตปทุมวันนั่นเอง ตอนนี้เรียนอยู่มห้านะคะ แล้วก็ อยู่โครงการภาษาอังกฤษ คือเขาจะมีสองโครงการคือ regular program กับ English program English program เขาจะเรียกว่า อี พี ที เอส นะคะ ลองไป search กันดูว่ามันแปลว่าอะไร แต่ปิ๊งจะบอกแค่มันคือ English program ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่แผนวิทย์คณิตนะครับ ต่อมา personal personal นะคะ ข้อหกนะคะ นิสัยของปิ๊งคือ ปิ๊งจะบอกว่า YouTube ที่ทุกคนเห็นนะมันเป็นแค่แบบ เท่านี้ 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 ในชีวิตของปิงแล้วก็แบบความเป็นปิงนะคะ คือถ้าปิงอยู่กับเพื่อนก็จะเป็นแบบนึงอยู่กับผู้ใหญ่ก็จะเป็นแบบนึงอยู่กับรุ่นพี่อยู่กับรุ่นน้องก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็depend ว่าทุกคนมองปิงตอนอยู่กับใครประมาณนั้น เพราะว่า YouTube แบบไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของปิงอะ YouTube เป็นแค่แบบด้านเดียวแล้วก็บางทีก็มีความเขินกล้องอะไรอย่างนี้ด้วย ถ้าเอาคลิปแรกกับคลิปปิงตอนนี้มาเทียบกันก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกัน ตอนนี้ก็ไม่ได้แบบหายเขินนะก็ยังเขินอยู่แต่ก็น้อยลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปิงเป็นคนที่ใช้คำหยาบในชีวิตประจำวันเยอะมากนะคะนิสัยค่อนข้างจะเป็น perfectionist ด้วยในระดับหนึ่งสำหรับบางเรื่อง ตอนนี้ลดลงมาได้เยอะแล้ว แต่ว่าสมัยก่อน perfectionist
หนักมากๆ
ปิงเป็นคนที่บ้ากุหลาบดำมากค่ะ คือ บนโต๊ะก็คือมีกุหลาบดำทั้งหมดสองดอก ดอกจริงกับดอกปลอมนะคะ แล้วก็ทุกอย่างคือถ้าเห็นเป็นกุหลาบดำก็คือมีโอกาสเสียตังค์สูงมากค่ะ คือ <laughs> มันไม่จำเป็นแต่ถ้าเป็นกุหลาบดำก็คือ
Shut up and take my money.
แล้วก็รูปหน้าจอโทรศัพท์หรือว่า iPad หรือที่ไหนสักที่จะต้องมีที่หนึ่งที่เป็นกุหลาบดำนะคะ ก็คือตอนนี้เป็นรูปที่หน้าจอโทรศัพท์นะคะ intro ที่ทุกคนเห็นหรือว่า outro ของปิงก็เป็นกุหลาบดำนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ที่ปิงวาดขึ้นมาเองแล้วก็ปิงก็จะเรียกมันว่าเป็นสัญลักษณ์ของปิงนะคะ ข้อแปด ข้อแปด มีเหตุผลที่ทำไมมันถึงมาอยู่ข้อแปด นั่นก็คือเลขนำโชคของปิงนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกว่าปิงเกิดวันที่แปดเดือนแปด สองห้าสี่แปด เลขนำโชคปิงเลยเป็นเลขแปด ปิงคิดว่าถ้าปิงมีทำ คิว แอนด์ เอ หรืออะไรอย่างงี้ต้องมีเพื่อนๆถามมาเยอะแน่เลยปิงก็เลยจะมาบอกสเปคตรงนี้เลยนะคะ สเปคของปิงเนี่ยไม่ได้ตายตัวมากขนาดนั้น แต่ว่าวิธีการคัดว่าแบบคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้หรือไม่มีแค่สองข้อค่ะ ก็คืออายุมากกว่าหรือเท่ากัน เออสูงกว่านะคะ คือแบบเด็กกว่าหนึ่งนาทีก็ก็ตัดออก <laughs> ก็เหมือนมีช้อยแต่ก็คือไม่มีเลยนะคะ อืม ปิงสูงร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยหกสิบแปดประมาณนี้ ก็ถ้าได้ร้อยเจ็ดสิบห้าหรือว่าร้อยแปดสิบไปเลยก็ ปิงชอบสายฝอมากกว่าสายเกาหลีนะคะ ปิงชอบสายฝอมาก ก้าวใจ ข้อสิบก็ตามติดๆมาเลยนะคะ ข้อนี้ปิงก็ปิงพูดได้ไม่เยอะ แต่ว่า love life ของปิงนะคะ ปิงไม่เคยมีแฟนนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีนะคะ จริงๆก็ไม่ได้สนใจด้านความรักมากขนาดนั้นด้วยช่วงนี้นะคะ ที่ผ่านมาปิงเคยมีแค่คนคุยมาทั้งหมดสองคนนะคะ อยู่สมัยช่วงมหนึ่งกับมหนึ่งขึ้นมสอง เชื่อว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่เพราะฉะนั้นปิงจะไม่พูดมากนะคะ กลุ่มเพื่อนของปิงนั่นเอง ปิงปิงให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่ามีกันอยู่แค่นี้นะ ถ้าแบบ
พวกมึงไม่คบกูกูก็ไม่มีเพื่อนแล้วอะ
<laughs> ก็มีทั้งหมดแปดคนนะคะ เพื่อนๆน่าจะเจอไปแล้วห้าคนเนาะ ก็คือมีปิงแน่แน่นอนเพื่อนๆต้องเจอปิงแล้ว มีปามี่ มีอิมเอม เอเน่ ฟาฟ้าก็เจอแล้ว
ขอพูดมาอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน กลุ่มปิงนอกจากห้าคนที่เจอไปแล้วเนี่ย เหลืออีกสามคนที่ทุกคนยังไม่เจอนะคะ ก็คือปิม เอมมี่ แล้วก็แพรรี่นะคะ เอมมี่มี plan ว่าน่าจะเจอในเร็วๆนี้ ไม่ใช่ plan หรอก แต่ว่าคิดว่าน่าจะเจอในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนแพรรี่กับปิมก็ รอไปยาวๆค่ะ
เดาว่าทุกคนน่าจะเบื่อมุมเดิมก็เลยมาเปลี่ยนมุมให้นะคะ Category ต่อมากันเลยดีกว่าก็คือ Category Social Media นะคะสองแพลตฟอร์มใหญ่ๆที่ปิงเล่นก็คือ Instagram กับ YouTube ปิงเป็นคนที่ติด YouTube มากทุกคนติดมากๆ ติดกว่า Instagram เยอะนะคะ แต่ว่าเว็บอื่นไม่ต้องพูดถึงเลย เดี๋ยวนี้ก็พยายามจะเข้า Pinterest ให้มากขึ้นเพราะอยากได้ inspiration ในความแบบ Pinterest girl นะคะ ข้อ สิบสาม นะคะก็คือ um, account social media อย่างแรก account แรกนะคะ ก็คือ channel ที่คนดูอยู่นั่นเองค่ะ pingsquare นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ลิ้นเป็นอะไรวะ แล้วก็ Instagram ก็คือ P I N G G N N T นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรเจกต์ที่ทำกับเพื่อนอยู่ Small Society นะคะ ข้อต่อมาก็คือชื่อ channel ของปิงนะคะ จริงๆ pingsquare เนี่ยมาจากอาจารย์เป็นคนตั้งนะคะ อาจารย์ที่ตั้งให้เป็นอาจารย์ที่ทำให้ปิงชอบชีวะเลยนะคะ เพราะว่าเขาสอนชีวะนะคะ เขาตั้งชื่อ pingsquare เพราะว่าชื่อจริงๆของปิงคือปิงปิงใช่ไหมมันเหมือนแบบปิงยกกำลังสองไม่ใช่ปิงสี่เหลี่ยมนะปิงยกกำลังสองนะ ข้อ สิบห้า นะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube แบ่งออกเป็น สาม ข้อแล้วกัน ข้อแรกเลย เบื่อค่ะ เบื่อเพราะว่าตอนนั้นเป็น quarantine ก็เลยเริ่มทำนะคะ ข้อ สอง ก็คือบ้านปิงเป็นคนที่ชอบเรื่องการแบบถ่ายทำมีอุปกรณ์กล้องมีอุปกรณ์เล่นแสงอะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่ปิงใช้ไหมปิงไม่ใช้ค่ะเพราะมันจัดตั้งยากค่ะปิงก็แบบอยากได้เป็นแนว vlog vlog ไงก็เลยแบบกล้องเล็กตัวเดียวจบจ้ะแต่ก็นั่นแหละเขาก็สนับสนุนด้านนี้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ข้อที่ สาม ก็คือปิงติด YouTube ค่ะ ติด YouTube มาก สมัยก่อนเนี่ยปิงดูแต่channel คนไทยปิงก็เลยไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่เพราะเหมือนแบบ production เขามันแบบดี production เขามันเวอร์แล้วแบบ production เขาคือเขาทำเป็นอาชีพยูทูบเบอร์จริงๆไงแต่คือเราเองเป็นนักเรียนอยู่แล้วก็แบบยังไม่อยากทิ้งการเรียนอะไรมากขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องใช้เวลาแบ่งเวลามา ซึ่งโรงเรียนปิงก็ค่อนข้างจะเรียนหนัก หรือไม่ปิงก็เป็นคนเรียนหนักเอง นั่นแหละค่ะ <laughs> ปิงจะบอก channel ที่ปิงดูทั้งของฝั่งไทยแล้วก็ฝั่ง international เลยนะคะ ซึ่งฝั่ง international เนี่ยเป็นคนที่ inspire ปิงในการทำจริงๆเลย ของคนไทยก่อนละกันของคนไทยปิงชอบคอนเทนต์ของเทพลีลา Les Girl แล้วก็ชอบพี่พีชี่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแบบอินกับ international มากกว่า เพราะฉะนั้นก็จะชอบแบบดูต่างประเทศนะคะ พี่พิมวาคืออีกคนหนึ่งเพราะเราก็แบบเออสนใจความแบบ healthy อยู่แล้วนะคะ แต่เราก็เป็นแบบนั้นไม่ได้ เป็นสายเสพค่ะ ที่เหลือก็จะเป็น channel ที่แบบเออปิงเชื่อว่าหลายๆคนก็ดูอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นแบบแบฮักคิวเทโอป้าอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่ง international proudly present มากเลย คือปิงอินกับ American Teen หรือแบบอะไรแนวๆนี้มากกว่านะคะ คนที่ inspire ปิงในการทำ YouTube จริงๆ แบบตอนนี้ก็เป็น number one favorite YouTuber อยู่นะคะ ก็คือ Oliver Summersill ค่ะ คือเขาแบบเขาตอนนี้เขาเข้า college แล้วนะคะ แต่ว่าช่วง quarantine มันติดเขามา เขาก็เป็นคนที่ทำให้ปิงเริ่มทำ YouTube เขาจะเป็นสาย vlog คอนเทนต์ส่วนใหญ่ปิงก็ดูมาจากเขานั่นแหละแล้วก็
กอบแหละ
คนที่สองนะคะก็คือ Emily Polishi Emily Polishi คือคนที่สวยมากแบบเป็น definition ของแบบ Pinterest girl blonde girl แบบ คือห้องเขาสวยมากเว้ยแก จริงๆ ชอบมากไปดู ช่องที่สามนะคะก็คือ Karina ค่ะ Karina จะออกแนว productive เอาแค่นี้ละกัน <laughs> เดี๋ยวจะเยอะไปแล้ว ข้อที่ สิบหก นะคะ กล้องที่ปิงใช้นะคะ เป็นกล้อง อ่า รู้หมดเลยว่าปิงใช้อะไรตั้งกล้องนะคะ ก็ไม่เห็นด้วย อ่า จ้า ขอบคุณจ้า มันคือกล้อง Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็ม ห้า เอ นะคะ โทรศัพท์ปิงใช้เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro นะคะ iPad ของปิงเป็นเอ่อ MacBook เป็น MacBook Pro แล้วก็ทั้งสองตัวเป็น สองพันยี่สิบ นะคะ แอปตัดต่อที่ใช้ Final Cut Pro ค่ะ Final Cut Pro สุดใจค่ะ
และ category สุดท้าย
ปิง ไม่รู้ปิ๊งจะไปใส่ในไหนดีปิ๊งเลยมาใส่ไว้ในนี้นะคะ ก็คือ others นั่นเองนะคะ ข้อ สิบเจ็ด แล้ว ข้อ สิบเจ็ด ก็คือปิ๊งหา motivation กับ inspiration ยังไงคำตอบง่ายมากค่ะ เสพค่ะ เสพมันเยอะๆเลยค่ะ อยากแต่งห้องเข้า Pinterest ค่ะ อยากแต่งตัวดีเข้า Pinterest ค่ะ <laughs> แบบอะไรที่สวยๆงามๆก็ Pinterest ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ study อยากเรียนอยากแบบโอ้อยากมี inspiration ในการแบบดันตัวเองขึ้นมาเข้ามหาลัยอย่างนี้ก็แนะนำ YouTube ค่ะ ช่วงนี้ปิงก็พยายามเสพ Pinterest ให้มากขึ้นอยู่อย่างที่บอกเนาะ อยากเป็นแบบ Pinterest girl บ้าง ข้อ สิบแปด นะคะ ข้อนี้เป็นข้อที่ยากที่สุดเลย ข้อ สิบแปด ก็คือปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด ของปิงเป็นยังไง มันแย่มากเลยค่ะทุกคน มันแบบชีวิตปิงลงเหวเลยค่ะ พูดแค่นั้นแล้วกันชีวิตปิงลงเหวมาก แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปิงเลยตั้งตั้งตั้งธีมเป็น self love นะคะ ปิงถึงเริ่มแบบ journal เริ่มอะไรอย่างงี้ขึ้นมา แล้วมันช่วยจริงๆนะทุกคน ก็ใครที่กำลังเผชิญเรื่องอะไรแบบนี้อยู่ก็อยากให้รู้ว่าคุณไม่ได้เผชิญเรื่องนี้คนเดียวนะคะ แล้วก็ยอมรับว่า quarantine เป็นช่วงที่ stressful มากๆ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ รัฐบาลรีบหาวัคซีนมาเร็วๆดิ ขอวัคซีนดีๆด้วยนะ กลับไปที่มุมเดิมเลยค่ะทุกคน ข้อ สิบเก้า ค่ะ Music Taste อันนี้ปิง proudly present มาเพราะว่าปิงเป็นคนที่อินกับดนตรีมากๆ คือแบบดนตรีเป็นหนึ่งส่วนสี่ของชีวิตปิงเลยอ่ะ ปิงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีดนตรีนะคะ Music Taste ของปิง describe ได้ด้วย artist สามคนนี้ค่ะทุกคน คือไม่ต้องแบบไม่ต้องอธิบาย อันดับหนึ่งตอนนี้ปิงให้ LANY ค่ะ เพราะว่าจริงๆ LANY กับ Lauv อะมาพอๆกันเลย แต่ว่า Lauv ปิงฟัง สองพันยี่สิบ เยอะ ปิงก็เลยไม่ค่อยอยาก remind ตัวเองถึง สองพันยี่สิบ ก็เลยไม่ค่อยได้ฟัง Lauv เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็เลยเป็น LANY นะคะ LANY อันดับหนึ่งแก คือ LANY แบบดีมาก ช่วงนี้เขาออกเพลงใหม่ด้วยแบบ ดีมากทุกคนไปติดตาม LANY นะคะ แล้วก็ Lauv อันดับสองค่ะ อันดับสามก็คือ Jeremy Zucker แต่ว่า Jeremy Zucker ปิงไม่ได้ฟังทุกอัลบั้มนะคะ มีแค่แบบบางอัลบั้มที่ปิงแบบชอบมาก รู้สึกดีมาก Love is not dying ดีทุกเพลง ชอบมาก แต่คือมันก็จะมีบางเพลงของ Jeremy Zucker ที่แบบไม่ได้ตรง Music Taste ปิงมาก ก็อย่างเช่น Come Through อันนั้นไม่ได้ตรงมากนะคะ ก็แต่ว่า Music Taste ของปิงมันค่อนข้างจะเพลง dark เพราะฉะนั้นฟังเยอะๆมันจะ down จิตใจตัวเองนิดนึงบางทีก็ต้องฟังเพลงไฮไพบ้างนะคะ เป้าหมายสุดท้าย เป้าหมายสูงสุดของชีวิตปิงเลยคือ มีความสุขนะคะ เพราะว่าปิงเชื่อว่าไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะอยากได้อะไร เป้าหมายของเราสุดท้ายมันคือการมีความสุข ถ้าเราอยากซื้อของช้อปปิ้งออนไลน์เพราะอะไร เพราะเราอยากได้เราอยากสนองกิเลสตัวเอง สุดท้ายมันก็เพื่อความสุขของเรา ฉะนั้นปิงก็รู้สึกว่าอยากตั้งเป้าหมายที่ความสุขไปเลย ง่ายกว่า หมดแล้ว เย้ยี่สิบ fact about me นะคะ ก็ใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวปิง ซึ่งปิงก็คิดว่ามันคงไม่มีใครสงสัยอะไรหรอกก็ถ้าอยากจะมาพูดคุยกันมีอะไรอยากรู้ก็คอมเมนต์มาถามได้นะคะ หรือว่าอยากให้ปิงทำ school vlog หรืออะไรอย่างงี้อยากทำมาทุกคนรอโควิดหมดเนี่ยรัฐบาล หวังว่าเราจะรู้จักกันมากขึ้นนะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
แถมให้อีกข้อนึงนะคะ ปิ๊งไม่ใช่สลิ่มนะคะ
สิ่งที่ปิงจะยี่สิบ fact ข้อสิบสี่ปิงก็เชื่อว่าอีกหลายคน